这是生命里最美的雨。
ตอนนั้นจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการสังหารจู้หวี แม่แม่นางซูเสียนต้อง ต้อง ต้องเป็นนางเท่านั้นเหรอ มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม เงย ฉางเฟิง จะส่งจดหมายฉบับนี้มาเหรอ
อืม
ฉะนั้นแม่นางหมิงล่ะ
เวลานั้นพบในจดหมายของหมิงซิ่วคือพรุ่งนี้
อ๋อ อ๋อในจดหมายบอกว่าหากว่าข้ามีความเข้าใจในการเสียสละชีวิตจะมีวิธีช่วยพวกเราทำให้พลังของคุณอ่อนแอ
นายท่านเป็นคนเขียน
ในขวดคือเลือดของเย่ฉี สายเลือดเย่ฉีกับจู้อีมาจากแหล่งเดียวกัน เลือดของนางเป็นสิ่งสำคัญในการปลดโลหิตบาดอู้หุนเจ้าจะต้องให้สู้เสียนเปื้อนเลือดนี้และทำให้นางบาดเจ็บ เพื่อให้สู้เสียนไปรักษาบาดแผลที่อู้หุนใจกลางพิภพปีศาจ เลือดของเย่ฉีรวมกับพลังของทะเลร้อนก็จะสามารถเปิดใช้วิชาคลายการผูกมัดถอนโลหิตบาดของจู้อีกับอู้หุนได้ เมื่อโลหิตบาดถูกถอนพลังชีวิตของจู้อีก็จะหายไปอย่างรวดเร็ว ตอนนั้นจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการสังหารจู้อี แม่แม่นางซูเสียนต้อง ต้อง ต้องเป็นนางเท่านั้นเหรอ
ใช่
ฮะ ซู ซูเสียน
เจ้าลังเลแล้ว ในเมื่อเจ้ากลัวตาย เช่นนั้นก็ช่างเถอะ
คิดไม่ถึงว่าวันนี้จะเป็นวันเกิดของสือฟาง ก่อนหน้าไม่เคยได้ยินเขาพูดเลย
ผ่านวันนี้ไปเสี่ยวสือฟางก็โตขึ้นอีกปีหนึ่งละ
อืม
ประมุขจัวกับผู้บัญชาการอิงวันนี้มาหารือเรื่องก่อนเปิดศึกด้วยกันฟังดูความหมายของประมุขจัวเขาก็อยากที่จะฉลองวันเกิดให้สือฟางเพียงแค่ตอนนี้อาจจะไม่มีกระจิตกระใจจะจัดงาน
ครั้งก่อนตอนที่ไปเที่ยวเล่นตอนกลางคืนที่จิงอัน เหมือนว่าข้าจะได้ยินเขาพูดถึง หากว่าวันเกิดของเขาได้จัดเหมือนพี่หมิงซิ่วก็พอ ไม่รู้ว่าทุกท่านคิดเห็นยังไงบ้าง
ตอนนี้จิงอันค่อนข้างเงียบเหงาถ้าจะไปเที่ยวเล่นตอนกลางคืนคงทำได้แค่เพิ่มความเศร้าใครมีความคิดที่ดีกว่านี้ไหม
เอาแบบนี้ไหมฉวยโอกาสตอนสือฟางไม่อยู่ พวกเราก็ไปซื้อของมาเตรียมไว้ก่อน ต้องปรับตัวไว้
ได้ แล้วก็ทำบะหมี่ไข่ให้กินฉลองวันเกิดด้วยเนาะ
อืม
แม่นางสู้เสียน